เห็นแล้ว
โดน
อาหลางแฉะเลย
สองสาม น็อกสอง สวัสดีครับต้อมฟิชออนนะครับผม วันนี้ก็มาซ้ำหมายเดิมนะครับผมหลังจากเมื่อวานนี้ผม ยิงชะโดพลาดไปนะครับผม ก็น่าจะมีไซส์สามบวกอยู่นะครับผมก็ในช็อตในช็อตที่ลงคลิปไปไม่ไม่มีนะครับผมเพราะว่ากดกดถ่ายไม่ทันนะครับผมเป็นจังหวะที่ตอนที่มาดู อ่ามาช่วยน้องเค้กเอาปลาขึ้นนั่นแหละครับแล้วชะโดมันขึ้นครับจังหวะนั้นก็ไม่ได้เปิดกล้องนะก็ยิงไปยิงผิดนะครับผมปลาขึ้นเน่งๆเดี๋ยวผมยิงยิงผิดเองนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวรอน้องเค้กก่อนนะครับผมผมก็จะ อ่าดื่มกาแฟก่อนนะฮะ เช้าเช้าดื่มกาแฟกับซื้อข้าวจี่ข้างทางมาง่ายๆแล้วก็เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันครับผม
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 내 맘을 고백하려고 가 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going crazy.
ว่าไง เข้างานสายเราอ่ะ <laughs> เข้างานสาย น้องเค้กครับ เพิ่งมาครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ วานเข้าหมานนะครับผม มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าเป็นเทโพนะครับ ตัวเมื่อวานนี้ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเราก็ไม่ชำนาญแต่ว่ามันคล้ายอยู่นะ มัน เพราะว่าแถวนี้มันเป็นไอ้กระชังเลี้ยงปลานะครับผมเขาจะเลี้ยงปลาเทโพเยอะอยู่นะครับผม ก็เลี้ยงปลาอย่างอื่นไม่ได้ครับกระโชเอ้ย <laughs> ไม่ใช่กระโชชะโดมันเยอะ กัดกระชังขาดแต่ปลาดุกนี่ห้ามเลี้ยงนะที่นี่ นี่มายังไม่เจอสักตัวเลย
แต่แต่ฟ้าเปิดนะไม่แน่นะนู่น
เอ้ยมันขึ้นแล
สองตั้ว
ว นู่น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 ขึ้นแล้วครับน้ำหมุนเดี๋ยวไปจ้องกันครับ
ขึ้นสองตัวเลย
มองไม่เห็น มองไม่เห็นจริงๆตามองข้างต่ำตรงเนี้ย วิ่งไปโน่นแล้ว ผมมองไม่เห็นนะครับจังหวะเมื่อกี้นี้ผมมองต่ำลงมา ก็เฝ้าอยู่บนสะพานน่าจะสองชั่วโมงกว่าแล้วนะครับก็เห็นชะโดอยู่นะครับแต่ว่าขึ้นขึ้นเร็วลงเร็วนะครับยิงไม่ทันนะครับผมก็ คงต้องเปลี่ยนแผนลงไปยิงปลาช่อนข้างล่างครับผมไปไปดูกันครับ
เวลาสิบโมงเนี่ย อาหลางแฉะเลย
ลูกไม่มีเงี้ยงด้วยเข้าเต็ม
เอ้ย น็อกเลยนะโดนกระดูกเลยนะ
โดนไอ้น่าจะดูสันหลัง เดี๋ยวไว้ใจมัน
ตอนพี่ต้อมเด้งก็ถึงเห็น นะ เชื่อไหมว่าผมยังมองปลาข้ามไปนู่น
มันบังใบไม้ มุมมุมของเค้กมันบังใบไม้
ครึ่งโลได้ไหมเนี่ย
โอ้ยใช้สายสองร้อยปอนด์ยิงเนี่ย
ห้า สี่ห้าขีดได้ไหมฝ่ามือ
ดีอะลูกไม่ตก
ฝ่ามือสวยๆ อุ้ยแต่เมื่อวานใหญ่กว่าตัวนี้นะ
ใช่ใช่ไอ้แก๊งเมื่อวานนี่
แก๊งเมื่อวานนี้น่าจะไซส์โลหมดเลย
อยู่นี่มี ลูกเสียไปสามสี่ลูกแล้วเนี่ยวันนี้ก็เลยลองเอาลูก ไม่มีเงี้ยงยิง มาหมายนี้ต้องสายใหญ่ไม่มีเงี้ยง
รู้งี้เอาบอลแท็กมาดีกว่า
เออใช่ใช่
อย่างเดียว
โอ้ยบอลบอลแท็กอะยิงไอ้ ยิงปลาช่อนไอ้ ยิงดี
ไปไง
โดนแล้วนะฮะ
บอลแท็กมันมีไงลูกอย่างเดียวไอ้พวกนี้มันจะลูกดีๆไง
เนี่ยเสียอยู่ตรงเนี้ยประมาณสามสี่ลูก ขี้เกียจลงเอาด้วยเหรอวะต้องมา มา หมาแรกของเช้าวันนี้
เอานี่ยิงชะโดสองไม้แล้วไม่โดน ฮะ
มันไม่ใช่วันของเรา เฮ้ยมีไซ
ก็ดูแล้วตอนเราเฝ้าอยู่ข้างในตอนเรามองอยู่มองอยู่ข้างในโอ้โหรู้แล้วนี่
นี่เป็นปลานิลตัวแรกนะครับที่ยิงที่นี่ <laughs> ที่ไม่เคยได้ปลานิลที่นี่เลย ตัวแรก แต่ปลานิลเล็กอะเห็นอยู่
จริงๆจริงๆตอนน้ำท่วมปี ปีอะไรวะหกสอง
นี่ฮะ ใส่เบ้งเบ้งฮะ มีโลอยู่อ้วนจริงตัวนี้
อ้วนอ้วนสั้นอ้วน สั้นแต่อ้วน
เห็นตอนแรกว่าปลาแรด ไม่มีโหนกก็เลยเป็นเป็นปลานิลซะ มันๆครับแต้มแรกเช้านี้
เห็นไหม
โอ้โหนี่ครับ คอกชะโดครับเป็นร้อยเลยฮะ น้ำใสๆ
ปีหน้าเจอกันครับ <laughs>
แต่ไม่มีตัวแม่มันนะครับผมถ้ามีแม่ก็ยิงไปเถอะฮะไซส์นี้ฮะ ลูกมันเอาตัวรอดได้แล้วฮะ ล่าเป็นฝูงอะเป็นจิ้งจอกน้ำแล้วนี่ฮะไปเป็นฝูงเลยเห็นไหมฮะ โอ้โห เยอะจัดฮะถ้าเซียนแหไม่เห็นนี่หวานครอบฮะเหมือนคลิปก่อนนะ <laughs> เนี่ยที่เห็นผมตบไอ้ไซส์ดัมมี่ไซส์แขนไปเท่าแขนไปเนี่ยเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ นี่แค่ไซส์ไซส์นี้แต่ละปีนี่หลายคอกนะครับไม่ต้องกลัวสูญพันธุ์ครับที่นี่ โอเคครับ
ต้องยิงไม่โดนแน่เลย
น่าจะ
คอกเนี้ย
น่าจะน่าจะ
ดูดีๆ คอกนั้นแน่เลย
ไอ้คอกนี่โดนหว่านแหไปวันนั้นที่พี่ถ่ายคลิป โอ้ยมีตัวใหญ่แซมมาด้วย
ไม่ใช่คอกตัวที่มันมาจากสะพานเหรอ
ไม่ไอ้คอกนี้เห็นสองสามทีแล้ว
อุ้ยกระสูบจะกินกระสูบบ้างไงนี่
ใช่ใช่มันมีกระสูบแซมอยู่ข้างใต้
นี่นี่เขาข้างนี่นี่นี่ ข้างหลัง โดนโดนโดน
โดนเนาะ โดนโอ้ยโดนเต็มบอกว่าเฮ้ยเต็มเต็ม
แรงแรงแรง เอ๊ะมันระวังเนื้อฉีกระวังเนื้อฉีกมันโดนข้าง
ปึ๊บ โดนเฉียงเฮ้ยเฮ้ยอีกตัวตามมา ตัวตามมาเดี๋ยว น็อกไปวะ เฮ้ยโดนเต็มอยู่ โอ้ยโอ้ย
เต็มอยู่แต่มันแรงแต่มันแรงระวังหน่อย
โดนโดนหัวอยู่นะ
เอ้าอันนั้นก็คอกเหรอมันแตกคอกกันสองฝั่งแล้วนี่
โอ้โห กำลังวิ่งแรงนะมันชอบเนื้อฉีก กระสูบเนี่ย
มันแรงไง
ดึง ใช่ดึงแรงไม่ได้ น็อกไหม
เห็นแล้วผมอุ้ยตัวสวยเลยแบบนี้อู้ อู้ชะโดไม่รู้แล้วพี่ต้อมชะโดคอกอะ
ไอ้คอกนั่นแหละที่พี่เคยเห็นอยู่วันที่ถ่ายคลิปวันนั้น
ไม่ใช่คอกที่พี่ต้อมยิงอยู่สะพานใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้คอกนี้เขาหว่านแหอยู่วันนั้นที่เห็น แต่ยังไม่เจอตัวแม่มันเลย
เต็มถุงเลยพี่ต้อม
โอ้โหเอาถุงมาทำไมวะเนี่ย
เดิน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 ไปดูไหม
โหเข้าเต็มนะฮะ
อู้ตัวสวยด้วยกระสูบจุด
สวย ย้อนแสงเดี๋ยวดูอีกด้านนะ นี่นะครับผลงานแต้มสองครับกระสูบไซส์สวยๆครับผม เข้า เข้าจุดนะฮะแต่ว่ายังวิ่งแรงฮะ น็อกนะฮะ วันนี้ใช้ลูกไม่มีเงี้ยงนะครับผม เพราะว่าสวะเยอะนะฮะสายสองร้อยปอนด์ฮะ กะดึงกระชากอย่างเดียวครับ มันมันครับมันเร็วกว่าแหคิดดู
ไม่ทันหรอกเหวียง
ขนาดแกหว่านจากไอ้บนศาลานะ
เหวียงปั๊บมันก็ไปเลยเนี่ย
มันวิ่งฉลาดด้วยวิ่งเข้าใต้ศาลาจะได้ไปสิบกว่าตัวเองนิวทั้งฝูงอ่ะฝูงเนี้ยคิดดู แกหว่านครอบไปแค่สิบตัว คุณนั่นไง
ใช่จริงด้วย
ใครบอกว่าไม่มี หายแล้ว
เอ้าตอนลงไปเพื่อนไม่เห็น ไม่รู้มันติดอยู่ใต้พัก
ตัวมันเริ่มเลย
เขียวเลย
ไอ้ที่ไม่ยิงนี่กลัวเสียลูกดอกใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่เงี้ยงเดียวไง เห็นยัง
โดนไหม
ข้ามหลัง
ข้ามเหรอ น่าโดนโป๊ะ อยากให้เค้กต้องลงมือเอง
สายให้ยิง
ยิงไม่โดนแต่เค้กยิงโดนเรียบร้อยน็อกครับ
จะเอามาได้ไหมเนี่ยมัน
ได้
ไปคนละทางเลย
ไม่ได้เดี๋ยวช้ำให้
ไม่ช้ำหรอกมันจะขาดแล้วมั้ง
ถ้ามันติดถ้ามันติดให้แน่นบอก โดนแล้วนะครับไซส์สวยอยู่นะ
มันก็ดึงมาอยู่ในความหมาย
เดี๋ยวว่าไม่สวยไซส์นี้
เขาบอกว่าสวยให้พี่ต้อมยิง
แต่ถ้าติดทั้งสองลูกอะ
ฮะ ก็ดึงทั้งสองอันนั้น
ถ้าซ้ำไม่โดนนี่แสดงว่าเรา
เห็นหัวว่า
เราอ่อนด้อยมากตัวนี้
อื้อหือ
โดนไหม
เหมือนโดนเลย
โดนเปล่า
เหมือนโดนอยู่นะ
ไม่รู้นะ
มัน กระตุกไปเลยเมื่อกี้นี่ โดนนี่เต็มหัว
เออโดนอยู่เว้ย นึกว่าเราจะอ่อนไหว
ไอ้เจ้าไอ้เจ้า
เค้กเค้กยังไม่ต้องดึงหรือดึงด้วยกันเหรอ
ค่อยๆดึงโยกไง
อ๋อ เอามาให้หมด
อ่ะดึงดึง อ่ะเออจุบ อือ
เรือมีอยู่นะข้างใต้
อือ
จริง
อือไม่เป็นไรแล้ว
ถ้าไม่หลุดในเรือมีอยู่นะ ป๋าบอกกูไปตั้งแต่นัดแรกแล้ว
ของผมหลุดแล้วเปล่าวะ
เฮ้ยหลุดแล้ว ขาดเนื้อ ของข้าพเจ้าไม่มีเงี้ยงหลุดออกไปแล้วครับ
กูตายแล้วกูตายแล้วบอกกูตายก็ได้
การ การซ้ำไม่เป็นผล หลุดไปแล้วครับ
ไอ้ต้อมบอกว่ากูตายก็ได้
ลูก เพราะลูกพี่ไม่มีเงี้ยงไง ขาดเนื้อละ ด้านนี้เหรอเออยกขึ้นนิดนึง โดน
หัวเละหมดแล้ว
เอา หัวเราไม่กินอยู่แล้วยิงหัวสิ
คนแก่เขากินหัวกันรู้ไหม
เอาเหรอ เอาครับดูว่าสองเส้นรอบสองนี้จะได้หรือเปล่า เละหมดแล้วปลา
โอ้พี่ต้อมยิงเข้าปาก
ขึ้นบน โอ้
มาอยู่มาอยู่มานิดนึง
เออหลุดแล้วนะ หลุดแล้วนะ หลุดแล้วนั่นได้ผลครับได้ผลครับ
เอ้ย
สองแรงแข็งขันได้ผลครับ กินเวลาคิดไปเกือบสิบนาทีแล้วครับ
ตา ตาบอกว่ากูตายแล้ว เละหมดแล้ว
ก็จะได้นะครับ สวะเยอะนะครับที่นี่ครับ
ดูดิหัวพี่ต้อมยิงซะ
ยิงสเละแหละไม่เป็นไร ดีกว่าตัวเละ
มันพันเห็นไหม
เฮ้ยปลาที่นี่อ้วนใครบอก นู่นเอาสเละเลย
โอ้เหงือกเละเลยครับ
เฮ้ยทำไมมันหางสร้อยอย่างนั้นวะเนี่ย
โดนไล่กัดเนี่ย
สรุปปลานิลหรือปลาหางสร้อยวะเนี่ย
โดนไม่ใช่ว่าโดนไม่เต็มนะโดนเต็ม
อ๋อใสสวยครับ เอ้ยสวยสวะก็เยอะ
กดลูกดีกว่าไหม
ลูกไหน อ่ะ
จับลูกสิ
ลูกไหน นี่ของเราอยู่ เกาะอะไรมาวะเนี่ย ลูกเราอยู่ไหนวะ
ลูกพี่ต้อมอยู่นี่
เอาเหรอ แล้วมันล้างทำไมวะนี่ ใส่ปากครึ่งเลย เราก็นึกว่าลูกเราอยู่นี่เละ เฮ้ยร้อยปากนิดเดียวเอง แต่ไอ้อันแรกเนี่ย เหงือกเรียบร้อย สวยๆครับ
ไปสวยครับแต่เละไปหน่อย
โอเค จัดให้นัดสองไม่พลาดครับโอเคครับมันหมาน
มันถอยหางไวๆอยู่นะเห็นไหมน่ะ นั่นน่ะ ตรงไม้ไผ่อะตรงที่ไม้ไผ่ที่ไปน่ะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ยิงเลยยิงใหญ่ยิงใหญ่
โอ้ยเห็นไม่ถนัดเลย
เห็นเปล่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว เอาขึ้นยิงพร้อมกันเลยดีกว่าเอาชัวร์ๆเอาชัวร์ๆยิงใหญ่จริง ใครนับเอายัง
หนึ่งสอง
โอ้ของพี่หัวข้ามอ่ะ
โดนเปล่า
เฮ้ยโดนอยู่
ของพี่ต้อมไม่น่าโดนของผมตกต่ำ
เฮ้ยโดนอยู่เอ้ยโดนอยู่
นั่นไงถุงดำอ่ะ
เออถุงดำก็ใช่ปลาก็ใช่
บอกแล้วว่าถุงดำมันคือถุงดำ
ถุงดำก็ใช่ ปลาก็ใช่ โดนอยู่นะ
ของผมไม่โดน
ไม่รู้โดนเต็มหรือเปล่า อันนี้
อุ้ย
โอ้โดนนิดเดียว
ร้อยร้อยร้อยปากพี่
ร้อยปากนิดเดียวอย่างกับโดนเกี่ยวเบ็ดเลย
นู่นนู่นกระบอกผมอยู่นู่น
เดี๋ยว
ไม่พี่ต้อมนู่นกระบอก
อ่ะเดี๋ยวถือไว้
ไม่วางวางวางเลยก็ได้ไปยิงไปยิงอยู่ฝั่งนะพี่
เฮ้ยกระบอกพี่ก็มีนี่ไง
อู้ ไม่มันสายใหญ่
ฮะ
ตัวนั้นมันสายใหญ่
นี่ก็ใหญ่นี่ร้อยหกสิบปอนด์นึงนะ
แล้วนี่นี่ เออโอ้หัวชน
เอ้ยอย่าบังกล้องนะ
ผมว่ามันยังอยู่อยู่
อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องมาตรงนี้มา ไปเค้กดึงปลา โดนปากนิดเดียวฮะโดนมินมินต้องเดินข้างฝั่งไปยิงซ้ำให้นะ ยิงรีบยิงช้า
ถ้ารีบหน่อยก็ได้เพราะว่ามันโดนปากไม่รู้ถ้ามันวิ่งพุ่งอีกทีนึงมันจะขาดปากไหม
อย่าอย่าไปล้างมากเอาเล่นสไตล์เบ็ด
ไม่มันยังมันยังไม่วิ่งไงตอนนี้ ถ้ามันวิ่งเดี๋ยวจะปล่อยหย่อนอยู่ เห็นยัง ใส่ยางต้องแรงไปยิง จ่อยๆงั้นนะ
ลึกๆไปก่อน
น็อก
เนาะ น้ำใสๆอย่างนี้หลอกตา โอ้โหนี่ขนาดตัดลึกก็ยังโดนติดหลัง
ลึกจริงหรือเปล่า ดึง ดึงเส้นพี่ต้อมแล้วก็ปลดลูกดอกไปด้วยเลยก็ได้ โอ้ไซส์เดียวกันเลย
หลุดหมดแล้วลูกดอก ขาดพอดี
หลุด หลุดเหรอ
ใช่
โอ้ ไซส์ใหญ่กว่าไซส์ใหญ่กว่าไอ้ตัวนี้อีก เฮ้ยมันเป็นแก๊งเมื่อวานเปล่าพี่ต้อม
ก็ตามไปซ้ำได้แล้วครับนี่ฮะ นัดแรกก็โดน ติดปากนิดเดียวครับนี่ฮะ อย่างกับโดนเบ็ดเกี่ยวเลยฮะหลุด
เกือบไม่ได้กิน
หลุดพอดีครับตอนดึงมาฮะ
เกือบไม่ได้กิน
ใช้ลูกซ้ำอันนี้ลูกซ้ำนะฮะ ลูกไม่มีเงี้ยงนะครับยิง สวะเยอะครับ หมันๆครับสามแต้มแล้วของผมของน้องเค้กหนึ่งครับ
ยิงเลยไม่ได้ขึ้นยัง
ก็มาขึ้นสิสองตัวหนึ่งปลาช่อน เร็วๆ เค้กเอาตัวซ้ายพี่เอาตัวขวา เอายัง เอานะ
ไหน
เดี๋ยวพี่ยิงตัวขวาพี่ยิงตัวซ้าย เอายัง
อู้ยิงตัวขวาตัวใหญ่ยิงเลย
หนึ่งสอง สอง หรือเปล่า
มาพี่ต้อมยิงโดนนี่มันอยู่นี่อยู่เลย
เฮ้ยยูยูน็อกสองอยู่เว้ย
มันใหญ่นะยิงไม่โดนนี่มีเครื่อง
เฮ้ย ว่ากันไม่ได้เว้ย คนเรามันพลาดกันได้
ไอ้ยิงไม่โดนมีเครื่องเลือกเลือกตัวใหญ่ด้วย
อะไรเหรอ เอาก็อยากให้เก็บสองตัวไง
โอ๊ยโอ๊ยน้ำ
ไม่รู้ว่าของเราโดนตกหรือ เฮ้ยเต็มอยู่เว้ยเต็มได้ อืม
อ้าวก็จะ
โอ้ยมือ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 
โอ้โห โอ้นี่ก็เต็มเลยเห็นยิงข้างแล้วนี่
เต็ม ไซส์สวย อันนี้หลังเนี่ยไม่ใช่เป็นแผลเนี่ยรอยโดนยิงมาเหมือนกัน เนี่ยหลังฉากๆเนี่ย นี่ฮะ ได้ทั้งคู่นะครับผม เวลาออกหมายร่วมกันกับเพื่อนอย่างเงี้ยฮะ นัดกันยิงอย่างเงี้ยเก็บได้ทั้งสองแต้ม หมานๆครับ อ่าน้องเฟกก็แม่นครับวันนี้ครับไปช่อนป๊อกอร่อยอยู่นะ น็อก
เรียบร้อย หมุน ติดไอ้นั่นด้วย
ติดกระชังด้วย
ใช่ไหม ดูสายมันเลี้ยวเข้าไป
เรียบร้อย สลา <laughs> เปียกอีกแล้ว
เดี๋ยวอยู่ใกล้น้ำอยู่ดึงได้อยู่หรอก
นะ โอ้เต็มเต็ม ใสน่ารักครับ ลองเหนียวดูฮะเข้าเต็มอยู่ฮะ ลูกไม่มีเงี้ยงฮะวันนี้ นี่ก็ผลงานรวมวันนี้นะครับปลานิลสามตัวกระสูบตัวหนึ่งแล้วก็ปลาช่อนสามนะครับ ก็อันนี้ผลงานของน้องเค้กนะครับยิงด้วยกันอันนี้สองตัวเดี๋ยวปลาช่อนนี้จะเอาให้น้องเค้กครับผมเอาแค่ปลานิลสองตัวครับ โอเคครับผม
ตัวกระบอกใหม่
ก็จบทริปไปแล้วนะครับผมวันนี้ก็ยังล้างแค้นชะโดไม่ได้นะครับผมเห็นจังหวะจิบแล้วก็ ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับผมวันนี้ยังปิดเกมชะโดไม่ได้ครับแต่ก็ได้ปลานิลไซส์สวยๆนะอ้วนตับเลยนะครับมาสามตัว ก็ปลาช่อนสามตัวกระสูบตัวหนึ่งนะครับผม ก็มีเวลานิดหน่อยนะครับผมนี่ประมาณเที่ยงแล้วนะครับผมเที่ยงก็เตรียมตัวเข้าไปทำงานต่อนะครับผมกับน้องเค้กครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับกับน้องเค้กครับสวัสดีครับ